ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าได้ ได้ไปงานแต่งงานญาติ ฝันว่าได้ไปงานแต่งงานญาติ แปลว่าอะไร ท่านกำลังจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้า ท่านจะมีเกียรติยศและชื่อเสียง ท่านจะมีเกียรติยศและชื่อเสียงจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้า มีเกณฑ์อาจจะได้เงินได้ผลประโยชน์จากคนอายุน้อยกว่า แต่ช่วงนี้ให้ระวังโรคเก่ากำเริบ จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ โรคหัวใจ ให้ระวังโรคเก่าจะกำเริบ ให้ระวังโรคภูมิแพ้ โรคหัวใจ เลขนำโชค เก้าสามสามเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ